ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ Love love มาเที่ยวตลาดกันจ้า มาเที่ยวตลาดกันจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ Hello my friend วันนี้พี่ Sribal จะไม่ทำกับข้าวนะคะ จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเดินตลาดตอนกลางคืนกันค่ะ อาหารริมทางอาหารข้างทาง วันนี้พี่ Sribal จะมาซื้อ อาสมุนไพรเครื่องเทศนะคะ นี่ค่ะขนมหวานก็มี เดี๋ยวเรามาแวะชมกันก่อนนะคะ มีขนมหวาน ยี่สิบบาท ปาท่องโก๋ตัวละสามบาทนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้ำเต้าหู้ถุงละแปดบาท นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะเริ่มมืดแล้วนะคะ พี่ Sribal ต้องมาก่อนค่ะ ตลาดนี้ปิดกันประมาณสามทุ่มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะเรามาชมกันตำส้มตำก็มีทุเรียนหมอนทองพ่อค้าบอกว่าพี่พี่พี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปครับ แกะโชว์เลยค่ะ โลละร้อยสามสิบนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะพ่อค้าแกะให้เสร็จเรียบร้อยไปถึงก็รับประทานได้เลยนะคะ ทุเรียนประเทศไทยปีนี้เยอะมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พี่ Sribal ส่องอยู่ตรงนี้นานหน่อยนะคะ เพราะว่าหิวทุเรียนเหมือนกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ดูสิพ่อค้าโชว์ใหญ่เลย พี่ Sribal ก็หิว เดี๋ยวต้องแวะมาสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะด้านนี้สลัดบาร์ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ผักสลัดชุดละสามสิบบาท มีแต่ของน่ากินอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่คือตลาด อาหารไทยริมทางนะคะ ที่ปัจจุบันผู้คนก็เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะ ไก่ทอดเจ้านี้นะคะ อาหารอีสานเจ้านี้ คนมารุมมาตุ้มกันตั้งแต่หัววันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูสิ แม่ค้าช่วยกันสามคนนะคะ ร้านนี้เขาขายไม่แพงค่ะ ไก่ต่อชิ้นห้าบาทหกบาท นี่ค่ะมีแจว มีเป็นแจวอีสานนะคะปลาล่าบองแจวอีสาน ซุปหน่อไม้ ไม่แพงนะคะพี่ๆเพื่อนๆมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวห้าบาทเองค่ะ แจ่วเท่าไหร่ แจ่วเท่าไหร่ ซุปหน่อไม้ล่ะ ซุปหน่อไม้ล่ะ มาด้านนี้ก็มีนะคะ มีหัวหมูค่ะ หัวหมูที่เขาเลาะแล้ว แล้วเขามา อบถังค่ะพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็มีมีหัวหมู มีหางหมู แล้วก็ มีเขาเรียกสันคอหมูค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ สับให้หั่นให้ จะเอาน้ำจิ้มแบบไหน เขาขายเป็นขีดค่ะพี่ๆเพื่อนๆ คนที่ชอบรับประทานเอาเป็นกับแกล้มเอาเป็นกับข้าวก็ได้นะคะอร่อยค่ะ ปลานิลก็มีนะคะ ปลานิลแดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียว นี่ค่ะ นี่เป็นอาอาหารที่ พี่ๆเพื่อนๆที่อยากเอาไปทำรับประทานเองที่บ้านนะคะ เอาไปทอดเอง นี่ค่ะ เอาไปย่าง เอาไปทอดเองที่บ้านมีค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารอีสานใส่ถุงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถุงละยี่สิบบาท สามสิบบาท มีมากมายหลายอย่างลาบอีสานมีไก่ใต้น้ำ มีแกงหลายอย่างเลยนะคะ อ่อมปลาดุก วันนี้พี่ Sribal จะมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมอาหารริมทาง ปัจจุบันของเรานะคะ ที่ผู้คนเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลานิลเผา ปลาทับทิมเผา จะเอาแบบนึ่งก็มีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แบบนึ่งมีผักมีแจ่วให้พร้อมเลยค่ะขายเป็นชุด หรือว่าจะซื้อปลาเป็นตัวนะคะ ตัวที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ ตัวละห้าสิบบาทค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ทอดเสร็จเรียบร้อย มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วย อร่อยค่ะ ทอดจนกรอบเหลืองหอมเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ราคาห้าสิบบาท ไม่แพงนะคะ กว่าเราจะไปทอดไปทำอะไรกันอีกก็อีกนาน ไปถึงก็ได้รับประทานเลยค่ะ ปลาทับทิมชุดละร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีผักมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยนะคะ ปลาทับทิมเผาไฟ มาด้านปลาทูนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อาจจะเอาแบบสุกไปตำน้ำพริก หรือว่าจะเอาเป็นเข่ง หรือว่าจะเอาแบบทรงเครื่อง มีหมดค่ะด้านนี้ หรือว่าจะเอาเป็นเข่งนะคะ มีเข่งสามสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ มีหลายราคานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อาหารริมทางของไทยปัจจุบันนะคะ คนเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วค่ะ ตลาดนี้ปิดสามทุ่มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครที่ต้องการมา จับจ่ายใช้สอยมาด้านนี้มีเนื้อ นี่ค่ะ มีวัตถุดิบพร้อม ใครที่อยากกินลาบเนื้อ อยากกิน พวกไก่ ที่จะเอาไปแกงไปต้มยำมีหมดเลยนะคะ แยกชิ้นส่วนให้เรียบร้อย นี่ค่ะ เอาไปทำน้ำยาป่า เอาไปทำน้ำแกงต้มยำได้หมดนะคะ
อร่อยนะครับ อร่อย อร่อย
น้องอันนี้อะไรอะคะ
อันนี้หมูแดดเดียวลูกค้า
หมูแดดเดียว
ครับผม อันนี้อันนี้หมูหวาน
แล้วอันเนี้ย
อันนี้แดดเดียว อันนี้เค็ม
ค่ะ
อันนี้หวาน อันนี้ก็อร่อยนะครับ
อ่ะเอาหมูหวานเอาหมูหวาน
หวานขีดละสี่สิบครับ
ค่ะ เอาให้ขีด
ขีดเลยนะครับ
เห็นไหมพ่อค้าไม่พูด พอพูดอะมีลูกค้าทันทีอะ
<laughs> แถมไปเลยครับ
นี่ค่ะ ด้านนี้ก็มีปลาทูอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ปลาทูตัวใหญ่มาก ปลาสดก็มีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่ต้องการเอาไปทำเองที่บ้านนะคะ ปลาสดตัวละห้าสิบบาท ไม่แพงเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวพ่อค้าทำให้เสร็จ จะคอดเก็ตจะ ทำอะไรพ่อค้ายินดีรับใช้นะคะ แต่ตัวละห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ ประเภทแมงทอดนะคะ จิโป่งทอด ตัวไหมทอด นี่ค่ะ เขาเรียกดักแด้ทอด แต่ว่าพี่สิบานเรียกตัวไหมทอดนะคะ นี่ค่ะ ทรงเครื่องให้เรียบร้อย ใส่ซอสใส่พริกไทยหอมมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ยืนอยู่ตรงนี้ อันนี้ประเภทเนื้อนะคะ เนื้อที่ต้มสุกแล้วค่ะ ที่ต้องการจะทำจิ้มแจ่วนะคะ มีแถมฟรีค่ะ มีจิ้มแจ่ว มีอะไรให้ฟรีเลยนะคะ ประเภทเนื้อสดก็มีค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ จะเอาไปทำลาบ จะเอาไปต้มยำทำแกงมีหมดค่ะ มีบริการ ด้านนี้ก็มีผลไม้ค่ะ มีทุเรียน มี ผลไม้หลายอย่างค่ะ มีองุ่นไร้เม็ด มี ชมพู่มะเมียว โครงไก่ อาหารนะคะ อาหารสด ก็มีบริการ แล้วก็มีข้าวค่ะ ทุกตลาดมีข้าวบริการ ข้าวสุกบริการให้พี่ๆเพื่อนๆข้าวถุงนะคะ ถุงละสิบบาท ก้อนละเจ็ดบาท ต้องการข้าวหอม ต้องการข้าวแข็งมีหมดค่ะ ถ้า ท่านใดที่ต้องการข้าวแบบไหนนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ มีอาหารขายก็ต้องมีข้าวขายด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าไม่สะดวกที่จะไปหุงก็ซื้อเป็นถุงไปเลยค่ะ แล้วก็มีผักด้านนี้นะคะ ถุงละสิบบาท ยี่สิบบาท ผักผักเจ้านี้อยู่ท้ายตลาดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เป็นผักที่ขายถูกมาก ที่พี่ศรีบัน ยอมเดินไกลเพื่อมาใช้บริการนะคะ กำละสิบบาท ผักกำเล็กสามกำสิบบาท ที่ในตะกร้าตะกร้าละยี่สิบ นี่ค่ะ ไม่แพงค่ะ มาอีกผลไม้แช่อิ่มนะคะ ที่พี่ศรีบันชอบมากเลยค่ะ มีมะขาม มีองุ่น มีตะลิงปิง มีมะยมดอง มี หลายอย่างมากกว่า สิ่งที่พี่ศรีบันตามหานะคะร้านสมุนไพรไทยเครื่องเทศ มีร้านเดียวในตลาดค่ะ จุดประสงค์ของพี่ศรีบานมาร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ศรีบานได้ดอกงิ้วได้เม็ดผักชี
เท่าไหร่ แปดสิบนะคะ เอฟ ซี แปดสิบบาทค่ะ อาหารลูกน้อง
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบรับประทานอาหารริมทางนะคะ อิ่มอกอิ่มใจกันแล้ว พี่ศรีบันก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านพลุงพลังกันเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอให้พี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วรอชมตลาดต่อไปนะคะ ที่พี่ศรีบันจะมานำเสนอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ